วิทย์ดีเด็ด ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมาพบกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนี่คือรายการที่นำเสนอเรื่องราวนะครับข่าวสารเรื่องราวต่างๆน่าสนใจทั้งเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งแวดล้อมนี่นะจากไทยและต่างประเทศนะครับนี่คือรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับพบกันทุกวันพุธและพฤหัสบดีอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ไม่ยากเลยครับ2ขั้นตอนเท่านั้นเองกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ตรงนี้รวมไปถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวจาก สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับร่วมกับ17หน่วยงานเครือข่ายด้านการวิจัยพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะครับภายใต้โครงการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่ประจำปี 2566 ครับเรื่องราวรายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันได้ในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดลำพูนครับคุณผู้ฟังที่ลำพูนครับได้จัดกิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร No foam เอาแล้ว No foam เลยนะคุณผู้ฟังนะ No แปลว่าไม่มีไม่หรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับแล้วก็โฟมก็คือ no foam ก็คือไม่มีโฟมหรือว่าไร้โฟมนั่นเองเรื่องราวนี้น่าสนใจเดี๋ยวฟังกันครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวจากสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ฟังนะ เรื่องราวของการสร้างบ้านสร้างบ้านคุณผู้ฟังนึกถึงอะไรครับก็นึกถึงเรื่องราวของการก่ออิฐนะก่ออิฐถือปูนอะไรว่างไปแล้ว สร้างขึ้นมาเป็นบ้านก็จะต้องใช้เวลาในการสร้างบ้านนะครับ1 ปี 2 ปี 3 ปีก็แล้วแต่นะความยากง่ายของบ้านแต่ว่าเขาท้าแล้วครับบางทีอาจจะมีบ้านสำเร็จรูปก็แล้วแต่ก็อาจจะใช้เวลาน้อยแต่ครับสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าสร้างบ้าน2ชั้น2ชั้นนะครับไม่ได้สร้างชั้นเดียวนะสร้างบ้าน2ชั้นครับด้วยอะไรครับ ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ นึกภาพไม่ออกนะ <laughs> ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติยังไม่พอสร้างแล้วเสร็จภายใน เวลาเท่าไหร่ครับลองทายดู1 2 3 14 วันครับคุณผู้ฟังสร้างเสร็จภายใน14 วันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในรายละเอียดกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปฟังกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ยังอยู่กับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมนี่คือรายการวิทย์ดีเด็ดครับกับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับร่วมกับ17หน่วยงานเครือข่ายด้านการวิจัยนะฮะพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะครับภายใต้โครงการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่ประจำปี 2566 ครับเรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างไรมาฟังรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับนางสาววิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะฮะแล้วก็นายสมปรารถนาสุขทวีครับรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติพร้อมผู้บริหารหน่วยงานเครือข่ายด้านการวิจัยจาก17หน่วยงานทั่วประเทศนะครับร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพก็คือ video conference เนี่ยนะ ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันนะระหว่างวช.ก็คือสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วก็หน่วยงานเครือข่ายด้านการวิจัยนะด้านวิจัยในการพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมและสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะฮะให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นผ่านการ ดำเนินโครงการฝึกอบรมสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่ประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับครอบคลุมทั้ง 4 ภูมิภาคโดยจัดขึ้นในเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายนปีนี้เลยนะฮะทั้งนี้นะครับวช.หรือสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการวิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยและนวัตกรรมการสร้างกลไกการพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมนะครับแล้วก็การสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในระบบวิจัยผ่านการจัดโครงการฝึกอบรมสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่มาตั้งแต่ปี 2557 นะครับเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศครับก็ต้องว่าเป็นโครงการที่จัดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 นะคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่ด้วยนะคุณผู้ฟัง นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะลองไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมต้องเปรียบนะครับเป็นลูกไก่นะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันอาจจะเป็นลูกไก่ที่ว่าฟักขึ้นมานะจาก ก็เรียกว่าการที่จะพัฒนาเป็น ตัวเต็มวัยอะไรเงี้ยอาจจะสร้างมาจากลูกไก่ก่อนก็ไม่แน่นะอันนี้เป็นการคาดการสันนิษฐานนะครับถ้าใครมี ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมว่าเอ๊ะที่มาทำไมถึงต้องเป็นสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่แล้วก็วงเล็บลูกไก่ด้วยนะครับบอกกันเข้ามาได้นะฮะใต้คลิปเสียงบอกกันเข้ามาได้นะครับนะพิมพ์คอมเมนต์อะไรมาได้หรือว่า Facebook ทักแชทเลยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังนะครับอันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลด้วยละกันนะครับนะนี่คือเรื่องราวของสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับร่วมกับ17หน่วยงานเครือข่ายด้านการวิจัยพัฒนาบุคลากรวิจัย และนวัตกรรมของประเทศภายใต้โครงการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ลูกไก่ประจำปี 2566 นะครับก็ต้องว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับนักวิจัยเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับทั้งนักวิจัยสายวิทยาศาสตร์สายสังคมศาสตร์เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับก็ที่เป็นรูปธรรมนะครับนะก็จะมีทั้งสายวิทยาศาสตร์สายสังคมศาสตร์นะก็ หลากหลายสายบางทีสายมนุษยศาสตร์ก็จะมีนะในเรื่องราวของนักวิจัยนะครับก็ว่าเดี๋ยวนี้นะครับประเทศไทยบ้านเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องราวของงานวิจัยแล้วก็ในเรื่องราวของการสร้างนักวิจัยก็จะมีเรื่องราวของเงินทุนเงินอัดฉีดอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างผลงานวิจัยนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับออกสู่สายตานะครับประชาคมทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศหรือไปถึงทั่วโลกเลยก็อาจเป็นไปได้นะครับตรงนี้ก็นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักวิจัยทุกๆคนเลยนะครับคุณผู้ฟังทุกๆสายด้วยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากจังหวัดลำพูนนะวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดลำพูนนะที่ลำพูนนะครับจัดกิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร no foam no foam ก็คือไร้โฟมไม่มีโฟมเลยนะคุณผู้ฟังเรื่องราวนี้รายละเอียดจะเป็นเช่นไรไปฟังกันต่อเลยครับกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสวัสดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้นะหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ทักแชทมาได้ที่ RMUTP Live ครับคุณผู้ฟังก็ทักแชทกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะเจ้าหน้าที่รอพร้อมที่จะให้คำตอบคำถามกันอย่างเต็มที่เลยนะหรืออีกช่องทางหนึ่งไม่ยากเลยครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ในขณะนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังถ้าเขาไม่ปิดกั้นให้แสดงความคิดเห็นนะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากติชมอะไรมีข้อแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับอยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะอยู่ที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับมีหลากหลายช่องทางในการนะครับที่จะติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับ YouTube RMUTP Live ฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากจังหวัดลำพูนนะครับที่ลำพูนเนี่ยได้จัด นะครับจัดกิจกรรม Kick Off No Foam ลดละเลิกการใช้โฟมบรรจุอาหารครับขับเคลื่อนนโยบายลำพูนเมืองสะอาดปราศจากโฟมมุ่งลดปริมาณขยะรักษาสิ่งแวดล้อมน่าสนใจนะคุณผู้ฟัง นะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่ตลาดลำพูนจตุจักรตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเป็นประธานเปิดกิจกรรมการรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร No Foam No Foam คือไร้โฟมไม่มีโฟมเลยนะเพื่อต่อยอดโครงการลำพูนเมืองสะอาดปราศจากโฟมโดยมีนายอนุพงศ์วาวงมูลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนปลัดจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนนะครับในพื้นที่ร่วมกิจกรรมครับนายรุ่งโรจน์สุนทรท้องถิ่นจังหวัดลำพูนครับบอกว่าจังหวัดลำพูนได้ประกาศใช้แผนปฏิบัติการลำพูนเมืองสะอาดสู่ความยั่งยืนประจำปี 2566 ปีนี้นะฮะโดยมีการจัดการขยะอย่างครบวงจรมีการดูแลบ้านเมืองให้สะอาดสวยงามตลอดจนรณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารเพื่อต่อยอดโครงการลำพูนเมืองสะอาดปราศจากโฟมหรือ No Foam เนี่ยนะทั้งนี้จังหวัดลำพูนครับได้ประกาศเป็นจังหวัดสะอาดเลยนะประกาศเป็นจังหวัดสะอาดนะคุณผู้ฟังในปี 2560 และในปี 2561 จังหวัดลำพูนประกาศเป็นจังหวัดปราศจากโฟมครับเป็นจังหวัดที่ปราศจากโฟมแห่งแรกของไทยนะซึ่งการขับเคลื่อนแนวทางจังหวัดลำพูนเมืองสะอาดปราศจากโฟมเนี่ยนะครับจะมีการดำเนินงานในรูปแบบประชารัฐประกอบด้วยการรณรงค์สร้างจิตสำนึกกำหนดกติกาหรือมาตรการนะครับกลไกในระดับต่างๆเนี่ยเชิญชวนหน่วยงานของรัฐโรงเรียนร้านค้าสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็สรุปเป้าหมายและทำบันทึกข้อตกลง Kick Off นะครับ Kick Off นะคุณผู้ฟังสนับสนุนวัสดุภาชนะทดแทนโฟมนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ต้นแบบ นะครับแล้วก็ศูนย์เรียนรู้เพื่อลดปริมาณขยะนะครับตรวจติดตามประเมินผลมอบรางวัลและประกาศเป็นพื้นที่สะอาดปราศจากโฟมครับในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้มอบป้ายรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร No Foam เลยนะให้กับสถานประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์จากนั้นครับได้พบปะเยี่ยมชมแผงตลาดที่ใช้วัสดุอื่นทดแทนการใช้โฟมในการบรรจุอาหารจำหน่ายของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าที่ให้ความร่วมมือและร่วมกันลดละเลิกการใช้โฟมอย่างจริงจังซึ่งนอกจากจะช่วยลดจำนวนขยะแล้วเนี่ยยังสามารถบรรลุเป้าหมายให้จังหวัดลำพูนนะครับเป็นจังหวัดปลอดโฟมด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงจริงๆไม่ใช่แค่จังหวัดลำพูนเพียงจังหวัดเดียวแต่จริงๆต้องเป็นทุกจังหวัดทุกภาคส่วนของประเทศที่ควรที่จะ ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารเดี๋ยวนี้นะครับก็นะถ้านึกถึงสมัยก่อนก็นึกถึงเวลาจะใส่เอาอาหารแล้วจะเวลาซื้ออาหารหรือว่าพวกอาหารตามสั่งอะไรเนี่ยแหละตัวดีเลยนะซื้อใส่ก็เป็นไงครับคุณก็ได้โฟมนะครับแล้วก็บรรจุพวกอาหารตามสั่งอะไรก็แล้วแต่ข้าวผัด กะเพราไก่อะไรเงี้ยกะเพราหมูอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ในช่วงพักหลังมาประมาณ หลักประมาณ10ปีหลังมาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ10ปีหรือ10กว่าปีหลังมาเนี่ยจะมีเรื่องราวของการใช้วัสดุที่ใช้แทนโฟมนะก็จะมีพวกถ้าจะไม่ผิดจะเป็นพวกชานอ้อยนะจะเห็นบ่อยมากพวกชานอ้อยพวกอะไรพวกนี้นะที่เอามาใช้นะครับแทนโฟมนะซึ่งก็ช่วยลดปริมาณ นะครับการใช้โฟมนะครับ ได้นะครับได้พอสมควรเลยทีเดียวนะก็จะว่ามีหลากหลายหน่วยงานหลากหลายร้านค้าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการใช้นะครับภาชนะที่ ไม่เกี่ยวอะไรกับโฟมเลยนะก็อาจจะเป็นใช้พวกกระดาษชานอ้อยอะไรพวกนี้หรือถ้าดีกว่านั้นก็คือง่ายๆเลยเอาจานชามเนี่ยแหละมาใส่เลยนะใส่พวกอาหารใส่พวกของกินนะครับของกรุบกรอบอะไรเงี้ยนะเอามาใส่เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่างน้อยเป็นการลดรณรงค์เนี่ยลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารอย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่แค่จังหวัดลำพูนเพียงจังหวัดเดียวแต่จริงๆต้องเป็นทุกจังหวัดทุกภาคส่วนทั่วประเทศเลยหันมารณรงค์ในเรื่องราวของการลดละเลิกการใช้โฟมบรรจุอาหารนะครับซึ่งถือเป็นนะสิ่งที่ดีนะซึ่งถือว่าเป็นการที่ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอ่ะนี่คือนะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวจังหวัดลำพูนเลยนะครับเห็นบอกว่าเป็นจังหวัดที่ปราศจากโฟมเป็นแห่งแรกของไทยด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับคุณผู้ฟังนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เลยทุกจังหวัดปราศจากโฟมครับดีที่สุดครับคุณผู้ฟังนะหมายถึงภาชนะโฟมนะคุณผู้ฟังนะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจากจังหวัดลำพูนนะในการจัดกิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารหรือว่า no foam นั่นเอง no foam อย่างที่บอกก็คือไร้โฟมไม่มีโฟมนั่นเองนะครับก็นะช่วยกันรณรงค์นะครับคุณผู้ฟังไม่ใช่แค่จังหวัดลำพูนจังหวัดเดียวนะทุกจังหวัดทุกภาคส่วนทั่วประเทศควรจะรณรงค์กันเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิสดารโลกครับมีเรื่องราวนะจากสหรัฐอเมริกาอีกแล้วนะครับตอนที่แล้วก็สหรัฐอเมริกาวันนี้ก็สหรัฐอเมริกากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นะพูดถึงเรื่องราวของการสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านนึกถึงอะไรครับนึกถึงเรื่องราวของการก่ออิฐถือปูนนะครับแล้วก็สร้าง ก่ออิฐถือปูนแล้วก็จะมีนะครับ หลายส่วนประกอบเลยแล้วประกอบการสร้างมาเป็นบ้านบางทีสร้างมา1ปีเสร็จแล้วนะครับบางทีจะมีนะประเภท1ปีเสร็จบางที2ปี3ปีอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะบางทีถ้าเป็นบ้านสำเร็จรูปก็ นะไม่กี่วันก็เสร็จนะครับไม่นานก็เสร็จแต่ว่าถ้าพูดถึงบ้านสำเร็จรูปก็ส่วนมากจะนึกถึงแค่บ้านชั้นเดียวแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเกทับเลยครับเขาบอกสร้างบ้าน2ชั้นไปเลย สร้างบ้าน2ชั้นด้วยอะไรครับไม่ใช่ด้วยอิฐด้วยปูนแต่เป็นด้วยเครื่องพิมพ์3มิติผมยังนึกภาพไม่ออกว่าเขาสร้างกันยังไงนะด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ และยังไม่พอสร้างเสร็จภายใน14วันด้วยบ้าน2ชั้นนะคุณผู้ฟังสร้างด้วยเครื่องพิมพ์3มิติเสร็จภายใน14วัน อะไรจะเป็นอะไรจะมันจะขนาดนั้นครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยนะครับในช่วงของวิทย์สถานโลกครับสถานแน่นอนไปฟังกันเลยครับ ช่วงวิทย์สถานโลก ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP LIVE ครับมาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนก่อนที่จะมาถึงช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวของสหรัฐอเมริกานะครับนะสร้างบ้าน2ชั้น <laughs> สร้างบ้าน2ชั้นเวลาสร้างบ้านนึกถึงอะไรนึกถึงอิฐนึกถึงปูนนึกถึงอะไรต่อมีอะไรส่วนประกอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะอย่างที่บอกสร้างบ้านทีนึงปี2ปี3ปีนะครับถ้าปราณีตหน่อยก็จะหลายหลายปีกว่าจะแล้วเสร็จนะครับเป็นบ้านมาหลังหนึ่งแต่ว่านะหรือบางทีอาจจะเป็นบ้านสำเร็จรูป นะครับที่ใช้เวลาไม่กี่วันก็เสร็จแล้วแต่อย่างที่บอกครับว่าบ้านสำเร็จรูปนึกถึงก็จะมีเป็นเพียงบ้านกี่ชั้นครับชั้นเดียวนะคุณผู้ฟังแต่สหรัฐอเมริกาเกทับครับสร้างบ้าน2ชั้นสร้างด้วยอะไรครับสร้างด้วยเครื่องพิมพ์3มิติเสร็จภายในกี่วัน14วัน นะครับนึกภาพไม่ออกนะคุณผู้ฟัง เราถ้าคุณผู้ฟังนะครับนึกถึงบ้านนะที่ ใช้เวลาสร้างหลายต่อหลายปีกว่าจะสร้างเสร็จอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้คุณผู้ฟังลืมภาพเหล่านั้นไปหมดเลยครับคุณผู้ฟังนะลืมภาพการสร้างบ้านที่ใช้เวลานานนับปีกว่าจะได้เข้าอยู่ได้เลยครับลืมไปได้เลยฮะเพราะที่รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะยกระดับการสร้างบ้าน2ชั้นจากเครื่องพิมพ์3มิติเป็นครั้งแรกโดยใช้เวลาเพียง14วันเท่านั้น2อาทิตย์เท่านั้นเองครับได้บ้านหลังหนึ่ง2ชั้นด้วย นะเกทับไปเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลายคนน่าจะเคยประสบกับการสร้างบ้านแล้วมีปัญหาตามมามากมายนะอย่างเช่นงบประมาณที่ตั้งไว้บานปลายบ้านไม่เสร็จตามกำหนดทีมช่างมีคนไม่พอนะครับผู้รับเหมา ทิ้งงานก็มีนะครับหรือจะมีเหตุอื่นๆอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะกว่าจะได้เข้าไปอยู่จริงเนี่ยใช้เวลาเป็นปีครับแต่ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ ได้ยกระดับการก่อสร้างบ้านครั้งใหญ่เพราะสามารถสร้างบ้าน2ชั้นด้วยเครื่องพิมพ์3มิติภายในเวลาแค่2อาทิตย์หรือ330ชั่วโมงเท่านั้น14วันเท่านั้นเองครับและใช้คนงานเพียง 4-5 คนแค่นั้นเองเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาการก่อสร้างบ้านได้อย่างลงตัวครับโครงการก่อสร้างบ้าน2ชั้นด้วยเครื่องพิมพ์3มิตินี้นะฮะเกิดขึ้นที่เมืองฮิวสตันนะครับรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะโดยเครื่องพิมพ์ที่ใช้ในการผลิตมีน้ำหนักมากกว่า12ตันนะครับเครื่องพิมพ์12ตันเลยนะคุณผู้ฟังเทส่วนผสมคอนกรีตจากหัวฉีดทีละชั้นนะครับเพื่อสร้างบ้าน2ชั้นทั้งหมด3ห้องนอนขนาด 4,000 ตารางฟุตโดยใช้เวลาเพียง330ชั่วโมงหรือ13วันครึ่งเท่านั้นเองนะภายใน2อาทิตย์เองนะในการสร้างบ้าน1หลังครับการสร้างบ้านลักษณะนี้เป็นการก่อสร้างที่ผสมผสานระหว่างการพิมพ์3มิติเข้ากับการสร้างบ้านแบบกรอบไม้นะครับวิธีการนี้เป็นกลยุทธ์การใช้งานทั้ง2วัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่น่าเชื่อนะฮะและมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้งานการพิมพ์คอนกรีต3มิติในสหรัฐอเมริกาซึ่งการทำบ้านกรอบไม้เป็นเทคนิคที่นิยมใช้ในการก่อสร้างมากที่สุดนะครับรวมถึงการผสมผสานของทั้ง2เทคนิคยังทำให้เกิดความสวยงามในด้านสถาปัตยกรรมอีกด้วยการสร้างบ้านด้วยการพิมพ์3มิตินะครับจะมีการเลือกใช้วัสดุหลักเป็นคอนกรีตเนื่องจากทนต่อสภาพแวดล้อมและภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ดีนะอย่างเช่นพายุเฮอริเคนพายุหนักฝนฟ้าคะนองและสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับอีกทั้งยังเป็นเทคโนโลยีที่สามารถจัดการกับความท้าทายอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างเช่นปัญหาการขาดแรงงานคนเนื่องจากเครื่องจักรสามารถยก น้ำหนักได้จำนวนมากนะครับจึงลดการใช้แรงงานคนจำนวนมากไปได้นะอนาคตก็น่ากลัวมาก นะครับและก็ใช้เวลาในการก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วเพราะเครื่องจักรสามารถทำงานได้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่รู้จัก เหน็ดจากเหนื่อยหรือไงนะฮะพวกเครื่องจักรพวกนี้นะฮะโดยใช้เวลาในการสร้างบ้าน2ชั้นจำนวน1หลังเพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้นนะคุณผู้ฟังความท้าทายของการสร้างบ้านด้วยเครื่องพิมพ์3มิตินะก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์3มิติให้สามารถสร้างบ้านได้หลากหลายแบบนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทางทีมเนี่ยต้องพัฒนาต่อไปนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีการพิมพ์3มิติจะเป็นกำลังสำคัญในวงการก่อสร้างในอนาคตนะครับเนื่องจากสามารถแก้ไขปัญหาทั้งการขาดแคลนคนงานและย่นระยะเวลาการก่อสร้างได้เป็นอย่างดีครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะครับว่า นะครับเดี๋ยวนี้ เรื่องราวของ AI เรื่องราวของหุ่นยนต์เดี๋ยวนี้เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะพวกเครื่องทุ่นแรงอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามามีบทบาทสำคัญเนี่ยมากนะจนกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้กำลังคนอาจ จะมีอยู่แหละแต่ว่าอาจจะลดกำลังลดบทบาทลงไปนะครับซึ่ง จริงๆเป็นเรื่องที่ดีไหมจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ งานอะไรต่อมีอะไรสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแต่มันก็แลกกับการที่ นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คนมากอีกต่อไปเราก็เห็นว่าอาจจะมีคนที่ตกงานเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณผู้ฟังอ่ะบางที ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างเนาะนะครับแต่ว่าเพื่อนะครับเพื่อเทคโนโลยีที่ดีเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อความรวดเร็วบางทีเนาะบางทีเราต้องแลกอะไรกันมาบ้างอะไรบ้างนะครับอ่ะก็ต้องตามกันต่อไปเนาะในเรื่องราวของการสร้างบ้าน2ชั้นจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจเนาะสร้างบ้านด้วยเครื่องพิมพ์3มิติที่มีน้ำหนักถึง12ตันนะครับไม่แน่ครับอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะสร้างด้วยเครื่องพิมพ์ที่มีน้ำหนักที่มีขนาดน้ำหนักที่น้อยลงมาแล้วแต่ว่าสร้างบ้านได้ ระดับ สร้างบ้านได้2ชั้นแบบเนี้ยเสร็จภายใน14วันอย่างเงี้ยเหลือจะน้อยกว่านั้นก็ได้แล้วให้ได้บ้านที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับมีคุณภาพขึ้นมาถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงผมว่าน่ากลัวนะ <laughs> ผมว่าน่ากลัวแต่นั่นแหละครับมันก็จะสามารถที่จะทำให้ได้บ้านนะครับที่ มีความสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็นะครับเห็นแบบนี้อาจจะได้บ้านคุณภาพขึ้นมาเพราะพอๆกับคนจำนวนมากนะครับคนก่อสร้างที่ใช้จำนวนมากเนี่ยแล้วสร้างบ้านขึ้นมานะครับนะในสมัยอดีตแล้วก็สมัยปัจจุบันทุกวันนี้อยู่นะครับอนาคตข้างหน้าก็นะครับก็ต้องดูกันต่อไปเนาะนะครับอ่ะนี่คือท้ายรายการครับของรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับก็ใครก็ตามที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับมีช่องทางในการนะติดตามรับฟังกันได้นะเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live มีหลากหลายรายการหลากหลายคลิปหลากหลายตอนก็เลือกตอนที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ตรงนี้ฝากไว้ด้วยวิทย์ดีเด็ดนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับวิทย์ดีเด็ดนะฮะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธแล้วประสวัสดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด